สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ผัดผักเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ด อะไรนะ ออริ ออริจิกหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ก็ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับผู้สูงวัยสวทั้งหลายนะคะ กินแล้วจะสุขภาพดีนะคะ เพราะว่ามีเยื่อใยอาหาร ขับถ่าย ได้ดีนะคะทำให้ท้องไม่อืด ต้นหอมก็บำรุงหัวใจนะคะมะเขือเทศก็ บำรุง ผิวพรรณด้วยนะคะทำให้อ่อนกว่าวัย ส่วน เห็ดนี้ก็มีวิตามินแร่ธาตุแทนเนื้อหมูได้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ วันนี้ไม่มีอาหารสัตว์นะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อยนะคะ นี่ ไม่ต้องผัดไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ กระเทียมสับลงไปเพื่อให้กลิ่นหอม ชวนกินแล้วก็ สามารถ ลดไขมันในเส้นเลือด ลดแค คอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากการที่ ไปอบรมอสมเมื่อ หลายปีก่อนนะคะ นี่เราก็จะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ ใส่เห็ดลงไปผัดก่อน เพราะว่าเห็ดนี้จะสุกได้ยากกว่าผักชนิดอื่น นี่ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ใส่น้ำสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ เมื่อใส่น้ำลงไปเล็กน้อยเราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาสุกดีก่อนนะคะ เมื่อเขาเดือดสักพักเราก็เปิดฝานะคะ นี่ ก็จะมีน้ำของเห็ดไหลออกมาด้วยนะคะ เราก็จะมาใส่ หอมหัวใหญ่กันนะคะ นี่ อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวมีหอมหัวเล็ก ต้นหอมนะคะ ก็มีหัวด้วย นี่ค่ะ เราก็จะผัดลงไปให้สุก เราก็พร้อมใส่มะเขือเทศลงไปด้วย มะเขือเทศก็จะสร้าง ความอร่อย อมเปรี้ยวนิดๆนะคะ นี่ เราก็จะใส่ซอสแม็กกี้ลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพไม่ต้อง ไม่ต้อง เค็มจัด ไม่รสจัดนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อสร้างความกลมกล่อม น่ากินไหมคะ นี่ อาหารเพื่อสุขภาพของคนสูงวัยนะคะ ลองทำกันดูได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปช้อนเล็กๆ หนึ่งช้อนนะคะ นี่ เพื่อ สร้างความกลมกล่อมเพราะเราไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม นี่ค่ะ ไฟดับซะแล้ว นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผัก เพื่อสุขภาพนะคะ เห็ดออริจิ กับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพของคนสูงวัยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ